เข้าไปแชร์หน่อย ก็ต้องแชร์ด้วยดิ ฮัลโหล กูด <laughs> กูดเขาเรียกว่าอะไรดิ อ่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เตอยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ทะเลแหวกนะคะ อยู่ที่กระบี่ ก็มาหาไอเดียในการลงทุน อ่ะ เดี๋ยวเตให้ดูวิวไปด้วย สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วใช่ไหม ตอนนี้อยู่ที่กระบี่นะคะ อ่ะ เสียงชัดไหม ภาพโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวบอกไอเดียในการลงทุน เดี๋ยวนี้จะไล่หลายๆรอบนะคะ ไล่หลายๆรอบนะคะ ก็ต้องเป็น Guten Tag แล้วเนาะ เพราะว่าสายแล้ว อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณ เดี๋ยวนะ คุณอารุณ อารุณหรือเปล่า เดี๋ยวไม่แน่ใจนะว่าแต่อ่านถูกป่ะ อารุณนะ ถ้าคุณอารุณ อ่ะ ใครเข้ามาแล้ว เขียนทักเข้ามาหน่อยค่ะว่า ภาพชัดไหม เสียงโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวจะให้ไอเดียสั้นๆก่อนที่เตจะ กลับไปขึ้นเรือ เห็นไหมเห็นเรือป่ะ เดี๋ยวให้ดูเรือ อ่า ภาพชัดไหม เสียงโอเคหรือเปล่า ตอนนี้อยู่ที่กระบี่นะคะ กระบี่ที่เมืองไทย มาเที่ยวที่กระบี่กับน้องสาว แล้วก็พี่นิด เออ แฟนเตมาด้วย ก็เดี๋ยวจะให้ไอเดียทุกคนในการลงทุน ตอนนี้หุ้นลงใช่ไหม คริปโตลงใช่ไหม เดี๋ยวไลฟ์นี้ให้ดูบรรยากาศทะเลก่อนเนาะ อุ้ยน้ำเริ่มขึ้นแล้วตอนที่เตมา น้ำมันไม่เยอะขนาดนี้นะ น้ำมันแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะน้ำมันมันแค่ประมาณสักตะตุ่ม ตอนนี้น้ำมันเท่าเข่าเตแล้วดูดิ เนี่ยน้ำมันเท่า เห็นไหม น้ำเท่าเข่าแล้วว่าทะเลแหวกเนี่ย เมื่อกี้ตอนเดินมาไม่มีไม่มี อ่า คุณซากุระค่ะ สวัสดีค่ะ อ่า ภาพเสียง ภาพเสียงชัดเนาะ เดี๋ยวเตจะให้ไอเดียแล้ว แล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไป อ่ะ คิดถึงคุณซากุระเช่นกันนะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปเตจะให้ไอเดียว่าทำไมคริปโตลง ทำไมคริปโตลง แล้วก็ทำไม ตลาดหุ้นลง มีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวเตจะให้ไอเดีย แต่วันนี้เตจะเล่าก่อนว่า ที่กระบี่ที่เตอยู่ตอนนี้ เห็นไหม เห็นคนไหม โอ้โห น้ำมันเริ่มเยอะแล้วเนี่ย พี่นิดยังไม่มา น้ำมันเริ่มแบบท่วมแล้ว เพราะว่าถ้าเรามาสายกว่านี้ ก็เดินผ่านทะเลแหวกไม่ได้นะ เห็นไหม เขาบอกว่าถ้าตอนกลางคืนเนี่ย ไกด์ที่มาด้วยเขาบอกว่า น้ำอาจจะขึ้นถึงแบบ เข่าได้เลย <laughs> อ่ะ พร้อมนะ พร้อมฟังไอเดียนะเตจะไลฟ์สั้นๆก่อนที่เตจะไปขึ้นเรือไปเกาะอื่น วันนี้มาสี่เกาะก็คือเดี๋ยวออกมาตั้งแต่แปดโมงอะ ใช่อ่ะเดี๋ยวให้ไอเดีย จริงๆฝรั่งก็เริ่มมาแล้วนะ เห็นฝรั่งมาถ้าเกิดรัฐบาลไม่มีการเปลี่ยนกฎก็คือหุ้นก็น่าจะกลับมานะจริงๆแล้วอะแต่พอรัฐบาลมีการเปลี่ยนกฎเลิกยกเลิก Test and Go ใช่ไหมก็อาจจะ ทำให้นักท่องเที่ยวหายเพราะเนี่ยเมื่อวานมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเมื่อวานเหนื่อยมากเลยไม่ได้ไลฟ์ก็คือขับรถมาไปแวะไปหาคุณแม่ที่หัวหินแล้วก็ ขับรถมาที่กระบี่เออมาจากกรุงเทพเลย อ่ะพร้อมนะถ้าใครพร้อมแล้ว ชอบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เตชื่อ Techini นะคะเพราะทุกคลิปทุกไลฟ์จะมีคนมาใหม่ตลอด ก็ แบ่งปันไอเดียเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนอ่ะเดี๋ยวให้ดูข้างหน้าด้วย เห็นปะเรือต่อเรือจอดเต็มเลยเตก็มาเรือหายาวอย่างนี้แหละ ใช่เตก็มาเรือหายาวน่ะน้องเตใส่ชุดสีส้มๆนู้นน่ะเดินไปกับแฟนนะคะอยู่ข้างหน้า อ่ะพร้อมนะ ตอนนี้อ่ะคุณแต้วค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะคุณแต้วว่าเที่ยวให้สนุกอ่ะให้ดูทะเลแหวกมันจะตอนแรกมาตรงนี้มันไม่มีน้ำเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ น้ำมันขึ้นแล้วเพราะว่า พี่ไกด์เขาบอกว่าต้องแบบดูน้ำขึ้นน้ำลงในจังหวะบางคนมาก็ไม่เจอนะมันก็ไม่แหวกแล้วแต่บางวัน อ่ะโอเค อ่ะพร้อมนะ อ่ะคุณสิริวัฒน์สวัสดีค่ะอ่ะได้ยินเสียงชัดนะภาพชัดนะแต่เตจะเล่าแล้ว หน้าเตจะแบบ มันมันไม่ร้อนมากแต่ว่ามันก็ กำลังดีถ้าใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ ยังไม่ค่อยมีคนเยอะนะครับก่อนหน้านี้พี่เขาบอกว่าตอนที่มีทัวร์จีนเนี่ยโหถ้าเกิดเรามาเดินอย่างนี้ไม่ไม่ได้เห็นรูปเตคนเดียวแบบ ต้องไม่เห็นคนหมดเลยอ่ะโอเค บอกคุณอย่างนี้ ตอนนี้ หลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้ถามก่อนว่าคุณเป็นนักลงทุนหรือเปล่าถ้าเป็นเขียนค่ะว่าเป็นแต่ถ้าไม่เป็นก็บอกว่าเอ้ยเป็นมือใหม่หรือว่าแบบสนใจ เพราะว่าจริงๆถ้าคุณฟังไลฟ์เตวันนั้นที่เตบอกไปก่อนที่เตจะมากระบี่ใช่ไหมก็คือวันที่เท่าไหร่ ที่เตบอกไปตั้งแต่ ตั้งแต่วันอังคารใช่ไหมก็คือเท่าไหร่สองวันที่แล้วสามวันที่แล้วที่เตบอกว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เตก็บอกว่า ถ้าคุณไบเดน หรือเฟด ใช่ไหมนโยบายของอเมริกาปรับ เรื่อง เงินเฟ้อเมื่อไหร่ มันก็จะมีโอกาสที่สินทรัพย์ มันจะไหล ไปที่อื่นถูกไหมเตบอกไปแล้ววันนั้นไม่รู้ใครไปไม่ได้ฟังไปฟังได้นะไลฟ์ที่เต เล่าเรื่องเกี่ยวกับ วิธีลงทุนในปี สองพันยี่สิบสอง ที่เตบอกว่ามันจะมีวิกฤตจำได้ไหมอ่ามีใครดูบ้างไลฟ์นั้น ถ้าดูเขียนบอกเตหน่อยว่าดูค่ะรู้แล้วค่ะอะไรเงี้ยอ่าเขียนบอกหน่อยโอ้น้ำดูน้ำนะ ดูน้ำดูน้ำเห็นว่าดูคน อันนี้คือเรือที่เขามาหมดเลย อ่ะเตพักที่อ่าวนางก็คือไปนั่งนั่งเรือมาจากไอ้ตรง นะ ชื่ออ่าวอะไรสักอย่าง อ่ะ อ่าคุณซากุระว่าเป็นค่ะได้กำไรหุ้นเยอะมากขอบคุณโอ้ขอบคุณคุณซากุระเช่นกันนะคะคุณซากุระเป็นคนที่ขยันมากเลยเตอวยพรให้คุณซากุระและเพื่อนๆที่ดูอยู่ตอนนี้ ปีนี้ถ้ายังไม่ได้หนึ่งล้านนะ ขอให้ได้ล้านถ้ายังไม่ได้สิบล้านขอให้ได้สิบล้านนะ อ่ะโอเคมีใครได้ฟังบ้างไหมไลฟ์ที่แต่พูดเมื่อวันอังคารถ้าใครได้ฟัง ขอหัวใจมาหน่อยค่ะหรือว่าฟังเตเนี่ยแอบแอบที่ทำงานฟังหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ฟังเตเนี่ยแอบที่ทำงานดูด้วยเห็นปะเตชอบที่ที่มาเตมาเนี่ยคือ อยากนั่งเรือหางยาวแบบนี้เอาจริงว่ามากระบี่เนี่ยมาครั้งแรกเลยยังไม่เคยมากระบี่เลยแล้วก็ยังไม่เคยขึ้นเรือแบบนี้ตอนนั้นที่ไปสมุยมันไม่ใช่เรือแบบนี้มันเป็นเรือเรือเฟอร์รี่แล้วก็มันเป็นอะไรสปีดโบ๊ทมันไม่ใช่แบบนี้ ครั้งนี้ก็เลยมาขึ้นเรือแบบนี้ <laughs> เห็นไหมข้างหลังเนี่ยเออ อ่ะถ้าใครยังไม่มีเวลามาเที่ยวมานะตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรมากระจายรายได้เออกระจายรายได้ให้คนท้องถิ่น อ่ะกดหัวใจมาแล้วใช่ไหมอ่ะถ้าใครได้ฟังอ่ะบอกอย่างนี้ แล้วพอ เฟดมีการขยับตัวเมื่อตอนคืนวัน อ่ะคืนวันอังคารหลังจากที่เตไลฟ์ไปใช่ป่ะเพราะอเมริกาเขาช้ากว่าเราสิบสองชั่วโมง ก็มีการเปลี่ยนแปลงว่าแบบเอ้ยอาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยก่อนจริงๆมีการประเมินจากนักวิเคราะห์ฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาว่า ว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างเร็วที่สุดคือกลางปีเพราะว่ากลางปีเพราะอะไรอะ อ่ะขอบคุณมากนะคะหลายคนว่าสวยทั้งคนทั้งวิวเห็นไหมจะพาไปเที่ยวแล้วก็จะบอกไอเดียในการลงทุนอ่ะถามคุณว่า เหมือนที่เต้บอกวันนั้นว่าหลายๆคนบอกว่าไม่รู้ว่าแบบเอ้ย การขึ้นดอกเบี้ยมันมีผลกับสินทรัพย์ ก็อย่างที่เต้บอกอะคือมนุษย์อะเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยอยากทำอะไรที่เป็น active ก็คือแบบ ต้องทำงานทุกวันหรือว่าแบบเป็นเชิงรุกก็คือถ้าย้ายถ้าดอกเบี้ยขึ้นอะ ถามคุณว่า ถ้าดอกเบี้ยขึ้น นอกจากที่เรานอกจากคนที่เป็นหนี้กู้เงินหรือคนที่แบบ ทำธุรกิจ ชาวบ้านที่เป็นคนกู้เงินอะ สิ่งแรกเลยนะที่จะทำให้คน อะคนที่ได้ผลประโยชน์มากที่สุดจากการขึ้นดอกเบี้ยคือธนาคารถูกไหม คือธนาคารแล้วเราทุกคนเนี่ยก็เกี่ยวเนื่องกับธนาคารแต่จริงๆคนที่ฝากเงิน ก็ไม่ได้ได้ผลประโยชน์จากการขึ้นดอกเบี้ยสักเท่าไหร่นะเพราะว่าดอกเบี้ยเงินฝากก็อาจจะขึ้นไม่เยอะ แต่สิ่งที่ขึ้นเยอะคือดอกเบี้ยเงินกู้ถูกไหม อ่ะแล้วเต้ถามคุณว่า แล้วเราเป็นนักลงทุนเนี่ย เราไม่ได้กู้เงินอ่ะเต้ไม่ได้กู้เงินไม่ได้เป็นหนี้ เราจะได้ประโยชน์อะไร หรือใครหรือเราจะเสียประโยชน์อะไรอะถ้าใครรู้ช่วยทายมาก็ได้ค่ะหรือใครไม่รู้เขียนว่า อ่ะกดรูปยกนิ้วก็ได้ถ้าใครไม่รู้เดี๋ยวเตขอ ลอง <laughs> เดี๋ยวเตขอเดินก่อนนะเพราะว่าน้ำมันเริ่มสูงขึ้นแล้ว อ่ะคุณนิดมาแล้วเห็นไหมคุณนิดเดินกับพี่ไกด์อยู่ นี่ให้ดูสวยไหม อันนี้คือตรงทะเลแหวกตอนมาน้ำยังไม่ย้ำน้ำยังไม่มีนะ ตอนนี้น้ำเริ่มขึ้นแล้ว อ่ะ ขอรูป ขอรูปยกนิ้วมาค่ะ เดี๋ยวจะบอกให้ว่า ใครได้ใครเสีย อ่ะ บอกไปแล้วว่าคนที่ได้ประโยชน์ที่สุดคือธนาคาร แล้วเหมือนที่เตบอกว่าการอัด คิว อี New Money ที่เราพูดกันวันนั้น ก็คือเป็นเลคเชอร์เรื่องการเงินเลยนะ วันนั้นที่เล่าไปสองชั่วโมงอะเรื่อง New Money Old Money อะใครยังไม่ได้ฟัง ย้อนกลับไปฟังนะว่า New Money เป็นยังไง Old Money เป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่รู้ New Money ไม่รู้ Old Money คุณก็มีโอกาสที่จะจนลงโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ไม่ได้มีโอกาสที่รวยขึ้นอย่างเดียวนะ คือคนที่จะรอดแล้วรวยก็คือคนที่เป็นนักลงทุนเท่านั้น เพราะว่า ใช่ป่ะพอเริ่มมีเงินเฟ้อโอกาสที่จะสกัดกั้นเงินเฟ้อได้ดีที่สุดก็คือการขึ้นดอกเบี้ย การขึ้นดอกเบี้ยมีผลกับเราทุกคนหมดเลย ใช่แต่ว่าคนที่เป็น มีเงินฝากอะ่ะ มันจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะ มันจะเปลี่ยนแปลงนิดเดียว แต่เงินเงินกู้อะมันจะขึ้นเยอะกว่า อ่ะ โอ้โห เกือบจะแย่นะ <laughs> เกือบจะเดินมาไม่รอด อ่ะ อ่ะได้ฟังนะ ใครได้ฟังเขียนมาค่ะว่าได้ฟัง เออ แต่เริ่มจะหน้ามืดแล้วแหละ เพราะว่ามันเริ่มร้อนไง อ่ะให้ดู มันเริ่มร้อน แต่ที่นี่ก็ถือว่าโอเคนะ สัญญาณเน็ตดีมาก อ่ะ แต่บอกคุณอย่างนี้ เรื่องการเงิน ถ้าเกิดคุณไม่ได้ศึกษาเรื่องการเงิน คุณอาจจะมองว่ามันยาก คุณอาจจะมองว่ามันแบบ เอ้ย มันไม่เกี่ยวกับเราหรือเปล่า แต่จริงๆ แต่จะบอกคุณอย่างนี้ อารมณ์มันเหมือน เส้นผมบาง เส้นผมบังภูเขา ถ้าคนที่รู้ก่อน ก็มองเห็นภูเขาข้างหน้าถูกป่ะ แต่ถ้าคนที่ไม่รู้ก็แบบเอออยู่ข้างหลังเส้นผมก็อาจจะตามไม่ทัน เพราะว่าไอ้ตัว New Money เนี่ยมีการอัดเข้ามา เงินใหม่อะที่การเป็นการกู้เงินเป็นการทำ คิว อี อัดเข้ามาเยอะมากเลย มันก็เลยทำให้ หลาย ๆ ประเทศโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ย เงินเฟ้อหนักมาก ตอนตอนก่อนหน้านี้นะ หนักที่สุดในโลกเลยก็คือประมาณ หกเปอร์เซ็นต์กว่า อย่างที่ยุโรปก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์กว่า พอมีการขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ย สินทรัพย์ทุกอย่างราคาจะสูงขึ้นถูกไหมเหมือนที่เตบอก แล้วคนที่ถือเงินสด เดี๋ยว ตอนเย็นแล้วกันนะ เดี๋ยวจะให้ดูรูปว่าตั้งแต่มีเฟดเกิดขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าๆเนี่ย ประสิทธิภาพของเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย ลดลงจนน่าใจหายอะจนคนก็ถามว่า เอ๊ะ เฟดเกิดมาดูแลเงินหรือว่ามาทำลายค่าเงินกันแน่ ในฝั่งยุโรปนะมีการพูดกันว่าแบบเออ เหมือนมันทำให้ เงินเฟ้อเกิดบ่อยขึ้น ตลาดหุ้นเศรษฐกิจมีปัญหาขึ้น แต่ว่าถ้าคนที่แบบเขาไม่ได้เรียนรู้เรื่องเนี้ย คุณก็จะได้รับเขาเรียกว่าอะไรอะ ได้รับ เขาเรียกอะไรดี อาจจะเป็นสวัสดิการหรืออาจจะเป็นการแจกเงินอะไรเงี้ย แต่ว่าผลในระยะยาวมันน่ากลัวกว่า เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่เตมองว่า ถ้าเกิดคุณศึกษาเรื่องการเงินเรื่องการลงทุนโอกาสที่คุณจะได้ ไปไหน อ๋อโอเค โอกาสที่คุณจะได้ ได้เห็นวิกฤตในโอกาส โดยที่คุณจะ มีสินทรัพย์อยู่แล้ว หรือว่าจะเป็นมือใหม่ เพราะว่าตอนนี้หลายๆคน มองว่า มันอาจจะเกิด วิกฤต รอบสองเหมือนที่เต้พูดกับคุณมาหลายวันแล้วใช่ไหม ตอนนี้พอมีการปรับเห็นไหมตลาดหุ้นไทยเมื่อเช้ายังไม่ได้เข้าไปดูนะว่าลงหรือเปล่า แต่เมื่อวานลงเยอะเลย จากการกังวลเพราะว่าจริงๆเวลาที่คนลงทุนอะไรก็แล้วแต่ พอเวลาถ้าคุณเป็นนักลงทุน ที่มองหา ผลตอบแทนที่มากกว่าเงินฝาก เพราะนั้นการที่เราลงทุนอสังหาหุ้นทองคำหรือการที่เราเรียนรู้การเงินก็คือ เราต้องการ รักษาเสถียรภาพของค่าเงินถูกไหม การรักษาเวลาที่ คนที่เป็นนักลงทุนส่วนใหญ่เขาก็จะดู ผลตอบแทน ถ้าผลตอบแทนมันเปลี่ยน นั่นหมายความว่าทุกสินทรัพย์เปลี่ยนใช่ไหม แล้วเมื่อวานนี้ตลาดคริปโตก็ลง โอ้โห แต่เก็บคริปโตสนุกมาก แต่บอกก่อนนะอ่ะทุกคลิปทุกไลฟ์เนี่ย เตให้เป็นความรู้นะคะ ไม่ได้แนะนำการลงทุน ไม่ได้ชี้ชวนการลงทุน แล้วก็เตไม่ใช่ ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน หรือว่าไม่ใช่นัก เขาเรียกอะไรอะ marketing ที่แนะนำการลงทุน แต่เตเอาประสบการณ์ตรงที่เตทำแล้วมันดีมาแบ่งปันให้เป็นความรู้ค่ะ สรุปว่าเตเดินเลยมา เรือย้าย ไปจอดตรงนั้น อ่ะ ให้ดูบรรยากาศไปแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ ไลน์หน้านะคะ ที่อีกหนึ่งเกาะ อันนี้คือเกาะที่มาที่ทะเลแหวก เดี๋ยวไปวันนี้ไปเที่ยวกันสามเกาะเลย เดี๋ยวจะแบ่งปันไอเดียเรื่อยๆ ก็คือ ถ้าใครเรียนรู้เรื่องการเงิน ไม่ทันวิกฤตโควิดรอบที่แล้วปี สองพันยี่สิบ ตอนเดือนมีนา เขาเชื่อว่าปี สองพันยี่สิบสอง โควิดจะยังอยู่กับเรา แล้ววิกฤต หลายคนกังวลว่าน่าจะรุนแรงขึ้น มากกว่าตอนโควิด เพราะตอนโควิดทุกประเทศได้รับผลกระทบหมดเลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่ทุกประเทศนะคะ ที่ได้รับผลกระทบในอัตราเงินเฟ้อ เหมือนที่เต้บอกคุณไปว่าอัตราเงินเฟ้อไม่เท่ากันจากหนี้สาธารณะ เขาเรียกว่าอะไรหนี้ครัวเรือนและ สภาพคล่องของแต่ละประเทศที่มีปัญหาเรื่องการเงินเดิมอยู่แล้วหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็อาจจะเป็นแค่เฉพาะบางประเทศเท่านั้น ตอนนี้เงินก็เลยไหลเข้าสวิตเซอร์แลนด์เยอะมาก อ่าคุณเบนเบนค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเดี๋ยวมาให้ความรู้เรื่องการเงินกันต่อ อ่า ถ้าใครอยากฟังคอมเมนต์เลยว่าอยากฟัง ส่วนถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ไปอีกสามเกาะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศเที่ยวไปด้วยแล้วก็เล่าเรื่องการเงินเรื่องการลงทุน อ่ะ ถ้าใครอยากรู้บอกเลยว่าอยากรู้เดี๋ยวจะมาเล่าว่า เอ้า แล้วเราจะ จับเงินจากวิกฤตยังไงให้ได้หลักล้าน ให้ได้เจ็ดหลักแปดหลักในวิกฤตครั้งนี้ อ่ะ เดี๋ยวจะมาบอก วันนี้จะไลฟ์ทั้งวันนะ แต่อาจจะแบบครั้งละห้านาทีสิบนาทีอะไรเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวจะขึ้นเรือแล้ว อันนี้คือแฟนของน้องเห็นไหมน้องเตใส่ชุดสีส้มๆนั่นน่ะอยู่ข้างหน้าน่ะ อ่ะถ้าใครชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะเดี๋ยวขอขึ้นเรื่องก่อนนะแล้วเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไปก่อนไหนไม่รู้ ไปอีกสามเกาะอุ๊ย ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไลฟ์หน้าจะมาบอกว่าเราจะได้โอกาสในวิกฤต อย่างไรอ่ะอยากฟังขอบคุณมากนะคะหลายคนว่าอยากเที่ยวให้สนุก ไปก่อนนะ bye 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 ก่อนนี้ ไปก่อน อ่ะเจอกันใหม่ไลฟ์ หน้านะจ๊ะอันนี้เรือของเต้นี่ลำนี้ เรือลำนี้เห็นไหมที่พี่เขาเอา คนเนี้ยลำเนี้ยลำนี้ไล่เลเนี่ย ไปแล้วนะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะอีกหนึ่งเกาะแล้วเดี๋ยวจะให้ความรู้เพิ่มไปละบ๊ายบาย รักทุกคนนะคะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ